ก่อนจะเข้าสู่วิธีการเข้าร่วมห้องเรียนออนไลน์ในระบบ Microsoft Teams มาทบทวนเกี่ยวกับบัญชีผู้ใช้อีเมลที่ต้องเตรียมในการเข้าระบบกันก่อนค่ะ นักศึกษาที่ต้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาที่อยู่บนระบบ Microsoft Teams ต้องใช้อีเมลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ Microsoft Office สามหกห้า รูปแบบคือ รหัสนักศึกษาตามด้วย at c m r u dot a c dot t h รหัสผ่านในครั้งแรกที่เข้าใช้ หรือหากยังไม่มีการปรับเปลี่ยน คือรหัสนักศึกษา จุดสังเกตว่าเป็นอีเมลของราชภัฏเชียงใหม่ Microsoft Office สามหกห้า แล้วหรือยัง คือต้องตามด้วย at c m r u dot a c dot t h จากนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Microsoft Teams และติดตั้งบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตให้เรียบร้อย สำหรับการใช้งานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถดูคลิปเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ e learning dot c m r u dot a c dot t h ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนักศึกษาราชภัฏเชียงใหม่ Microsoft Office สามหกห้า ในช่องกรอกอีเมล จากนั้นคลิกปุ่ม Sign In หากบัญชีผู้ใช้ถูกต้อง พบอยู่บนบริหารจัดการระบบอีเมลของมหาวิทยาลัย จะนำไปสู่การกรอกรหัสผ่าน ให้กรอกรหัสผ่านในครั้งแรกที่ใช้ หรือยังไม่มีการปรับเปลี่ยน รหัสผ่านคือ รหัสนักศึกษา จากนั้นคลิก Sign In หากพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานในเรื่องของบัญชีผู้ใช้อีเมล ติดต่องานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า เก้า สาม สาม เมื่อเข้าสู่ระบบ Microsoft Teams ได้เรียบร้อย ระบบจะนำทางผู้เรียนเข้าสู่หน้ารวมห้องเรียน Microsoft Teams หากไม่พบให้สังเกตแถบเมนูด้านล่าง คลิกเลือกแถบ Team จะแสดงรายการชั้นเรียนที่เคยเข้าร่วม เมื่อต้องการเข้าร่วมชั้นเรียนจากรหัสห้องเรียนที่ได้รับจากอาจารย์ ให้กดปุ่ม จุดจุดจุด ด้านบนขวาของหน้าจอ จะปรากฏรายการทำงานต่างๆ เลือกรายการ Join a Team with a Code จากนั้นกรอกรหัสห้องเรียนที่ได้รับจากอาจารย์ลงไป และคลิก Join หากรหัสห้องเรียนไม่ถูกต้อง หรือไม่สามารถเข้าร่วมห้องเรียนได้ ให้รีบติดต่ออาจารย์ประจำรายวิชาโดยทันที พบปัญหา มีข้อสอบถาม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังนี้ Digital CMRU Facebook Fanpage พิมพ์คำค้น Digital เคาะ ซี เอ็ม อาร์ ยู หรือทางโทรศัพท์ที่หน่วยพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง และ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า เก้า สาม สี่